วันนี้มีข่าวดีมาบอกเกษตรกรชาวสวนยางโดยเฉพาะเลยนะ เพราะว่ากยท.หรือว่าการยางแห่งประเทศไทย เขาจัดงบหนุนหนักหน่วง โค่นต้นยางพาราได้ไร่ละ 1,600 บาท พร้อมจ่ายตั้งแต่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา ใครเป็นชาวสวนยางได้ยินแล้วอยากจะเต้นรำกับข่าวนี้บ้าง ยกมือขึ้น โครงการนี้ออกแบบมาเพื่อสนับสนุนเกษตรกรที่อยากจะโค่นต้นยางเก่า แล้วก็ปลูกใหม่ด้วยทุนของตัวเองก่อนนะ ไม่ใช่ปลูกฟรีแต่ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายได้ เพราะว่ากยท.เนี่ยจะช่วยจ่ายเงินให้นะ ไร่ละ 16,000 บาท โดยจะเริ่มจ่ายเนี่ยตั้งแต่ 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายนนี้เลย และทำไมต้องโค่นต้นยาง ซึ่งกยท.เนี่ยเขาก็แจ้งว่า เพราะว่าสวนยางบางแห่งเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาต้นยางแก่เกินไป คุณภาพน้ำยางก็ต่ำลงต้นยางก็โรคเยอะ ยิ่งถ้าไม่ปลูกใหม่นะก็เสี่ยงสวนยางล่มจมหายนะทางรายได้ นอกจากนี้ก็ยังช่วยกระตุ้นให้เกษตรกรปลูกยางใหม่ด้วยตัวเอง เพื่อให้สวนยางเนี่ยมีคุณภาพดีขึ้น แล้วก็ผลผลิตยางพาราก็จะมีราคาที่ดีขึ้นนะ ในระยะยาว ไม่งั้นเนี่ยนะ เราอาจจะต้องซื้อยางพาราสูงจนแทบจะจ่ายค่าไฟบ้านเนี่ยไม่ไหวกันเลย งบประมาณที่กยท.อนุมัติสำหรับโครงการนี้ไม่ใช่น้อยๆนะ เกือบ 3,000 ล้านบาท โดยครอบคลุมเกษตรกรกว่า 36,000 รายทั่วประเทศ รวมพื้นที่เกือบ 350,000 ไร่เลยทีเดียว เกษตรกรที่ยื่นแบบขอโค่นและก็ปลูกด้วยทุนตัวเองแล้ว หรือว่ายื่นแบบกยท.4 แล้ว สามารถไปติดต่อขอรับเงินสนับสนุน ได้ที่กยท.จังหวัดหรือว่าสาขาใกล้บ้านได้เลย คำแนะนำก็คืออย่าช้านะ เพราะว่าเขาจ่ายเงินเนี่ยถึงแค่ 15 กันยายนนี้เท่านั้น ใครยังไม่ได้ยื่น รีบเช็คเอกสารกันด่วน จะโค่นอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะ ต้องมีใจรักต้นยางด้วย ไม่งั้นโค่นไปแล้วก็จะเหงาเปล่าๆ โครงการนี้ไม่ได้ช่วยแค่ลดภาระค่าใช้จ่ายเฉพาะเกษตรกรเท่านั้นนะ แต่ยังช่วยให้การผลิตยางพาราของไทย มีคุณภาพสูงขึ้น แข่งขันในตลาดโลกได้ดีขึ้น และที่สำคัญคือช่วยให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคงและก็ยั่งยืนกว่าเดิม พูดง่ายๆก็คือเป็นการลงทุนระยะยาวนะที่คุ้มค่ามาก แม้ว่าจะต้องเริ่มจากการโค่นต้นเก่าไปก่อน เอาเป็นว่าใครที่มีญาติหรือว่าเพื่อนเป็นชาวสวนยางแล้วก็ รีบแชร์ข่าวนี้ให้เขารู้ด้วย